หลายๆคนก็คือจะเป็นเน็ตไอดอลนักร้องนักดนตรีก็มาช่วยเราค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญคือทุกคนเนี่ยต้องมีหัวใจที่รักธรรมชาติเขาอินกับเรื่องราวด้วย
ใช่ แน่นอนเลยค่ะ
ไม่ใช่ว่าดูตามบทอย่างเดียวหรือตามสคริปต์อย่าง
ใช่ อันที่จริงเราไม่มีสคริปต์ให้เขาเลยนะคะ
ว่าสดๆเลย
ว่าสดๆค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเล่าสื่อกันฟังนะครับรายการซึ่งกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ต้องการให้เป็นเวทีในการนำเสนอผลงานของผู้รับทุนที่นำทุนไปผลิตสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับวันนี้เป็นเทปแรกและเป็นวันแรกนะครับเราได้รับเกียรติจากที่ปรึกษาโครงการผลิตสารคดีมรดกโลกผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ นะครับผมนั่งอยู่กับที่ปรึกษาโครงการพี่อาหรือคุณอานะครับซึ่งเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบนิเวศวิทยาผืนป่าเขาใหญ่เรื่องธรรมชาตินะครับแล้วก็สารคดีวันนี้ทราบว่าผลิตเสร็จแล้วออกอากาศไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรไปพบกับพี่อาเลยนะครับสวัสดีครับพี่อาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้พี่อาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า ตอนที่ขอทุนครั้งแรกคิดว่ามีจุดไหนที่ทำให้ได้รับทุนได้รับการคัดเลือก
เราเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอสู่ประเทศไทยเนี่ยนะคะเป็นของที่เรียกว่าสกัดมาเป็นการคัดกรองแต่หัวกะทิจริงๆนะคะเราอยากจะบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตจนถึงปัจจุบันอยากจะให้มันถ่ายทอดเอาไว้ให้คนในรุ่นนี้ค่ะได้รับทราบด้วยว่าคำว่ามรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่ผืนป่าที่มีสัตว์ป่ามีนกมีน้ำตกให้เราไปเที่ยวไม่ใช่ก็เลยคิดว่าอยากจะสื่อเรื่องราวต่างๆที่มันสร้างขึ้นมา
ครับ ครับ
เพื่อจะถ่ายทอดกลับไปให้กับคนรุ่นหลังด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราไปค้นหาว่าจะมีใครเนาะจะมา
อืม
support หรือว่ามาให้การสนับสนุนเรื่องการถ่ายทำสารคดีชุดนี้ค่ะก็ตอนแรกก็ต้องบอกเรียนท่านผู้จัดการจริงๆว่าเราก็ไปหานะคะแล้วเราก็
อืม ครับ หาที่อื่น
หาที่อื่นค่ะแต่ว่าปีนั้นก็ไม่ได้รับการสนับสนุนแต่เรา
แล้วจึงมาที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัย
ใช่ไม่ท้อค่ะไม่ท้อเพราะเราเชื่อว่าของเราดีเรื่องราวเหล่านี้ค่ะมันไม่ใช่แค่ต้นไม้ธรรมดาคือมันเป็นมรดกโลกมันก็คือสิ่งที่เราต้องสามารถจะถ่ายทอดกลับไปให้กับลูกหลานของเราด้วยอย่างเงี้ยก็เลยลองกันค่ะต้องขออนุญาตเรียนตรงๆว่าต้องขอลองแล้วก็เผอิญว่าทางกองทุนเองก็ให้โอกาสกับทางสมาคมอุทยานแห่งชาติที่เราขอเข้ามานะคะ
นะ อืม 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 ครับ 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 ใช่ ผมเชื่อเลยนะแทรกนิดหนึ่งว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
พอคนที่ทำอะไรแล้วอยากจะทำเนี่ยเวลาเขียนโครงการหรือเขียนเรื่องเนี่ยมันจะเขียนมาจากสิ่งที่มันอยู่ข้างในอ่ะแล้วผมจะบอกกับผู้ที่มาขอทุนเสมอว่าถ้าคุณเขียนจากสิ่งที่คุณอินอ่ะ
ข้างใน ใช่ค่ะ
เนาะแล้วคุณรู้สึกอยากจะทำกับมันเนี่ยผมเชื่อว่ากรรมการที่เวลาพิจารณาทุนเนี่ยเขาก็อินตามด้วย
ได้ค่ะ ค่ะ
นะอย่างนั้นหรือเปล่าใช่ไหม
นั้นเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริงๆค่ะท่านผู้จัดการค่ะที่เคยคุยกันมาก่อนเนี่ยทางสมาคมอุทยานแห่งชาติเนี่ยค่ะ
อืม อืม
เราจะมีคนที่รู้เรื่องธรรมชาติรู้เรื่องการจัดการอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าอะไรเงี้ยนะคะเขตรักษาพันธุ์เยอะค่ะเพียงแต่สิ่งนี้เรารู้กันเองเราคุยกันเองในคนในวงการ
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วเราก็เจอหน้ากันมา30ปี40ปีก็คนเดิมๆคราวนี้เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะออกไปสู่สาธารณชนบ้าง
ครับ อืม อืม
ก็เลยค้นหากันอยู่ว่าเราจะไปให้ใครมาช่วยกันทำงาน
ครับ
ก็ขอบคุณทีมงานที่เกิดขึ้นนะคะ
นะฮะ
ทางคนที่เราช่วยกันทำงานตรงนี้ก็ได้คุยกันกัด
ครับ
ตกผลึกกันเขาก็ให้คำแนะนำเพราะบางทีพวกเราเองเนี่ยค่ะท่านผู้จัดการก็คือเราอยากจะสื่อที่เป็นวิทยาศาสตร์
อืม
แต่ว่าผู้ดูอาจจะไม่ย่อยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะก็ได้รับคำแนะนำค่ะ
ครับ ครับ ครับตอนนั้นทำไมถึงเลือกทำผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่
พญาเย็นเขาใหญ่หลายท่านก็คงทราบนะคะว่าป่าบ้านเราเองณวันนี้ค่ะเป็นมรดกโลกอยู่2ผืน
ครับ
นะคะที่ยูเนสโกรับรองก็คือผืนแรกก็คือทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งที่เป็นมรดกโลกอยู่แล้วนะคะซึ่งเป็นผืนป่ามรดกโลกที่เราได้มาเมื่อประมาณสักปี3กว่าๆนั่นนะคะ
อืมอืมครับ ครับ
แต่ว่าผืนนั้นเองเนี่ยเป็นเขตรักษาพันธุ์แล้วก็มีการส่งเสริมให้ความรู้ระดับหนึ่งแล้ว
อืม
นะคะแล้วก็เผอิญว่าอาจจะมีเรื่องราวของพี่สืบนะคะเสถียรที่เสียชีวิตอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
อันนั้นก็ควรจะรู้ระดับหนึ่งแต่พอประเทศไทยได้ผืนป่ามรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่เนี่ยค่ะเป็นผืนที่2
ครับ
2548เนี่ยก็คนอาจจะไม่ค่อยรับทราบเพราะเราไม่ได้มีการแคมเปญใหญ่โตอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็เชื่อว่าสื่อสารหรือข้อมูลตรงนี้แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องตรงนี้ค่ะก็มีจุดแข็งจุดเด่นที่เราอยากจะนำเสนอด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ โอเค ครับ เขาใหญ่ดงพญาเย็นเป็นผืนป่าธรรมชาติที่มีนักท่องเที่ยวมีประชาชนไปเที่ยวเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาควรจะได้ความรู้ในเรื่องของ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ การ
ธรรมชาติด้วย
ธรรมชาติด้วยค่ะ
นะครับตอนนี้ผลิตไปกี่ตอนครับสารคดีเรื่องนี้
ทั้งหมดที่เราได้นำเสนอก็คือ10 ตอนค่ะ
ครับ ครับ
ก็ใน10ตอนเนี่ยเราดึงทุกเรื่องเลยนะคะท่านผู้การตั้งแต่เรื่องธรณีวิทยาค่ะว่าหินเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นั่นคือการเกิดของเปลือกโลกเนี่ยค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาพูดถึงเรื่องน้ำเพราะน้ำคือชีวิตของทุกๆคนพวกเราทุกคนก็อยู่ได้น้ำน้ำมันมาจากไหนน้ำมันเก็บอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่แค่อ่างเก็บน้ำที่จะเก็บน้ำได้แต่มันเป็นการเก็บไว้ในป่าไว้ในดินไว้ในต้นไม้ไว้ในทรัพยากรทั้งหลายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ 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 อืม ครับ
ก็เป็นเรื่องของน้ำตอนที่ 2ค่ะ
ครับ เท่าที่ติดตามดูซึ่งออกอากาศไป 2-3 ตอนแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับรู้สึกจะมีการเปลี่ยนพิธีกรตัวเดินเรื่องเอ๊ะแนวคิดนี้ทำไมครับ
อ๋อ ใช่ ค่ะคือในโจทย์ของการปรับเปลี่ยนว่าพิธีกรเนี่ยเราก็เห็นรายการหลายๆอย่างนะคะก็คือมีพิธีกรท่านหนึ่งเดินไปแล้วก็เรียนรู้พาผู้ชมกันไปแต่เราเชื่อว่างานอนุรักษ์เนี่ยค่ะ
อืม ครับ อืม
เราอยากที่จะทำให้ทุกๆคนมีส่วนร่วมมาร่วมเรียนรู้กับเราพิธีกรเนี่ยค่ะหายากนะคะตอนแรกเพราะเราก็อยากที่จะให้เป็นคนที่อย่างน้อยประชาชนได้รู้จักคุ้นเคยอยู่บ้างด้วยแล้วและเขาเองอ่ะจะต้องเป็นคนที่พอที่จะพูดคุยกับคนในเครือข่ายของเขานะคะจะเป็นธุรกิจเขาเองก็ได้หรือจะเป็นคนที่อยู่ในเครือข่ายที่เขาทำงานด้วยกันมา
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
เราก็จะเอาคนกลุ่มนี้เข้าไปช่วยเราศึกษาไป
อืม
เรียนรู้ธรรมชาติด้วยตัวเอง แล้วก็ถ่ายทอดสิ่งที่เขาเรียนเนี่ยค่ะออกมาผ่านสื่อ หลายๆคนก็คือจะเป็นทั้งเน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์ที่ทางด้านสื่อนักร้องนักดนตรีก็มาช่วยเราอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญคือทุกคนเนี่ย ต้องมีหัวใจที่รักธรรมชาติใช่ไหมครับแล้วก็เขาอินกับเรื่องราวด้วย
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ แน่นอนเลยค่ะ
ไม่ใช่ว่าดูตามบทอย่างเดียวหรือตามสคริปต์อย่างเดียว
ใช่ อันที่จริงเราไม่มีสคริปต์ให้เขาเลยนะคะท่านผู้จัดการ
นะ ว่าสดๆเลย
ว่าสดๆค่ะ
เป็นไปได้ไหมครับว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยโครงถ้ากองทุนจะสามารถที่จะนำเด็กๆนะครับไปเดินป่าไปตามรอยสารคดีจะสอน
ค่ะ อืมได้
เทคนิคในการถ่ายภาพถ่ายอะไรบ้างนะครับซึ่งกองทุนเนี่ยก็มีโครงการที่จะต่อยอดเรื่องงานหรือการสร้างผู้ผลิตใหม่ๆเด็กที่ชอบธรรมชาติก็ควรจะได้ไปผลิตสื่อหรือสารคดีเพื่อธรรมชาติแบบนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
นะผมเชิญไว้ล่วงหน้าเลยเชิญมา
ได้ขอบพระคุณขอบคุณอีกทีนะคะ
เป็นครูให้หน่อยเป็นวิทยากรให้หน่อย
ค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะ
นะครับ
เราต้องการจะสื่อไปให้กับคนทุกรุ่นไงคะตอนที่ทำเรื่องของนกตัวกระทิงอะนะคะ
ครับ ครับ
เราก็ดึงเอาน้องมิ้นนะคะน้องมิ้นมาช่วยแล้วก็มีน้องเป้นะคะเป้อารักษ์ให้เป้เนี่ยค่ะมาเรียนรู้เรื่องของช้าง
อืมอืม อืมอืม ครับ ครับ
กับการเผชิญหน้ากันของประชาชนที่อยู่กระดงใหญ่ที่บุรีรัมย์เขาอยู่ด้วยกันอย่างไรเนี่ยเราก็อยากให้คนที่สามารถจะถ่ายทอดไปยัง
ครับ ครับ
คนรุ่นใหม่มีโจทย์ในเรื่องของการทำสารคดีชุดนี้เลยค่ะ
ประสบการณ์ในการทำโครงการนี้ได้ข้อค้นพบอะไรบ้างครับ
โอ้โหท่านผู้จัดการคะขอเวลาอีก3วันในการพูดคุยตรงนี้ได้ไหมคะ
เขียนเป็นเล่มเลยเขียนหนังสือเป็นเล่มเลยเอาสั้นๆเอาสั้น
ค่ะใช่ ค่ะประสบการณ์แรกเลยก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่ยากค่ะในการที่เราจะดึงเอาองค์ความรู้ที่เรามีในเชิงวิทยาศาสตร์ในการจัดการในเรื่องราวที่มันเป็นปัญหาของประเทศไทยปัญหาการจัดการที่ดินปัญหาเรื่องของการจัดการบุคลากรทั้ง10ตอนที่ท่านได้เกริ่นไปได้เห็นไป
ๆอืม อืม เชื่อมโยงหมดเลย
3-4 ตอนแรกตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็นแค่บางส่วนแต่ตอนหลังๆจะยิ่งสนุกนะคะท่านผู้จัดการเพราะว่าจะเป็นการพูดคุยถึงเรื่องของวังน้ำเขียว
ครับ ครับ อืม ครับ
ใครไม่เคยได้ยินชื่อวังน้ำเขียวคงไม่มี
อืม
นะคะเราก็นำเสนอเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็แนวทางแก้ไขของภาครัฐด้วยนะคะที่วังน้ำเขียวแต่เราก็มีตอนสุดท้ายค่ะก็คือเป็นการตอบว่าการจัดการทรัพยากรการจัดการระบบนิเวศธรรมชาติเนี่ยมันจะอยู่รอดกันอย่างสมานฉันท์อย่างดีแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่อได้ก็คือตอนที่10ค่ะพื้นที่สงวนชีวมณฑลของยูเนสโกที่เป็นสแกราชนะคะ
ครับ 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 อืม ครับ เออ คือ ครับ ครับเชิญชวนท่านผู้ชมเนี่ยที่รับชมรายการ ก็คือว่าจะมาเขาเรียกว่าเข้ากระบวนการในการเรียนรู้ร่วมกัน
ค่ะ ร่วมเลย อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็แชร์ประสบการณ์ด้วยกันแล้วก็เข้าสู่การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติร่วมกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รายการจะออกอากาศต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมีนาคม
ค่ะ
นะครับพอจบ รายการเทปสุดท้ายเนี่ย ผม อยากเชิญพี่อานะครับมานั่งคุยกันในรายการนี้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ ได้ค่ะ
มาสรุปบทเรียนแล้วก็ดู feedback จากท่านผู้ชมด้วยว่าเรานำเสนอแล้วเนี่ย
ค่ะ ได้
รายการนี้เป็นอย่างไร
ค่ะ
ทีนี้อยากให้เล่ารายละเอียดเล็กๆนิดหนึ่งถามจริงว่าตอนถ่ายทำเนี่ย
ยินดี ค่ะ
ทราบว่าพี่อาเป็นคนเขียนบทเองหมดเลย
ก็อันที่จริงแล้วตอนแรกเราปล่อยให้ผู้กำกับนะคะ
ครับ
เขามาเรียนรู้กับนักวิชาการก่อนเชิญเอานักวิชาการที่เกี่ยวข้องกับมรดกโลกเนี่ยค่ะมาพูดคุยกับผู้กำกับแล้วให้ผู้กำกับย่อยเรื่องราวของตนเองก่อนนะคะ
เริ่มจากวิชาการ
วิชาการค่ะ
แล้วก็มาสู่ผู้กำกับ
ให้ผู้กำกับค่ะผู้กำกับเองก็ได้มาเรียนรู้แล้วก็ลงพื้นที่ไปศึกษา
ครับ
และผู้กำกับเป็นคนไปหาเองว่าในทิศทางไหนที่เขาอยากจะนำเสนอที่เกี่ยวข้องกับใบลานต้นลานอย่างเงี้ยนะคะที่เกี่ยวกับช้างดงใหญ่เราแค่ให้หัวข้อไปตอนแรกค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
หลังจากนั้นผู้กำกับก็ลงไปพื้นที่ไปพูดคุยไปหาซอสแหล่งข้อมูล
ยังไม่ได้ถ่ายนะไปเตรียมการก่อนครับ
ยังไม่ถ่ายใช่ค่ะตอนนั้นก็เป็นเกือบหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ
หลายคนที่ลงไปหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มจัดหาที่ท่านผู้จัดการถามเมื่อกี้แหละค่ะว่าคนเดินเรื่อง
อืม อืม
ที่จะเป็นเดินเรื่องที่เรากำลังนำเสนอซึ่งก็ใช้เวลาหาอยู่ว่าบางคนก็อาจจะว่าพร้อมมั่งนะคะบางคนพอเจอโควิดปั๊บไม่ไหวไม่กล้าไปก็มีอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องหาใหม่อย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นมาก็
อืมอืมอืม อืม อืม
พอเราได้ไอเดียได้คอนเซปต์เราก็เอาสิ่งเหล่านี้ค่ะมาถกกันในกรรมการในชุดงานของเราอะนะคะว่าโอเคถ้าผู้กำกับเห็นเรื่องนี้ดีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มีคนที่จะพร้อมจะพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็มานั่งดูกันแล้วขาดใครอีกบ้าง
อืม ครับ ครับ
ทั้งอาเองกับทางทีมงานอย่างคุณขวัญเรือนเนี่ยนะคะแล้วก็ทางทีมของสมาคมอุทยานแห่งชาติเนี่ย
อันนี้คือมองในมุมของผู้ให้ข้อมูล
ใช่ค่ะ
ที่ว่ามันต้องครบถ้วนด้วย
ต้องอยากให้ครบถ้วนค่ะแล้วก็
ไม่ใช่ฉายแต่ภาพสวยๆอย่างเดียว
ไม่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอได้คุยกันผู้กำกับเนี่ยค่ะถึงจะพาทีมแล้วก็พาคนเดินเรื่องซึ่งก็เป็นผู้นำทางความคิดของพวกเราเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องมิ้นก็ดีหรือเป้ก็ดีอย่างเงี้ยค่ะหรือคุณแม็กมานัทเนี่ยค่ะไปพูดคุยไปสัมผัสแล้วก็ไปสัมภาษณ์เองไปดูเองว่าคุณจะเจอรอยเสือได้ยังไงกับเจ้าหน้าที่นะคะถ่ายทำจริงบางท่านก็ให้เวลาเราบางท่าน3
อืม ฮะ ครับ ครับ อืม อืม
คืน4 วันอย่างเงี้ยค่ะอย่างคุณกนกอย่างเงี้ยที่ท่านได้เห็นแล้วนะคะก็แกก็เป็นผู้บริหารของปตท.สผ.ด้วยนะแต่แกก็ให้เวลากับพวกเราเพราะว่าเราได้คุยกันว่าเราอะอยากที่จะเอาเรื่องราวของธรณีวิทยาซึ่งเป็นฐานของบ้านเมืองทุกบ้านเนี่ยนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
ให้ออกมาสู่การจัดการที่ถูกต้องแล้วแกก็เลยให้เวลากับเราถึง3
อืม
คืนพี่อย่างพี่อุ๋ยนนทรีอย่างเงี้ยค่ะก็คือไปค้างคืนในพื้นที่ป่าด้วยซ้ำ
อืม ครับในการทำสารคดีแต่ละเรื่องเนี่ยมันใช้วิชาการเยอะมากนะใช้ความรู้เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่จะขอทุนเนี่ยต้องเข้าใจเลยว่าการทำการบ้านการสร้างองค์ความรู้หรือการที่จะต้องหาวิชาการมา
จริงค่ะจริงค่ะ ค่ะ ค่ะ
back up มาสนับสนุนเนี่ย
ใช่ค่ะ
จำเป็นนะ
จริงๆเป็นแกนเลยเป็นแกนเลยว่าเราจะไปในทิศทางอย่างนี้คราวนี้เราได้นักวิชาการมาส่วนนี้บางท่านไม่ได้รู้ทุกเรื่องไงคะเพราะการจัดการป่าผืนหนึ่งแล้วก็มีทั้งชาวบ้านด้วยมีทั้งคนทั้งสัตว์สัตว์ก็มีอีกไม่รู้กี่ชนิดเนี่ยนะคะทั้งพืชอะไรเงี้ยไม่ครบค่ะอย่างเช่นกรณีของต้นลานที่เราถ่ายทำเนี่ยนะคะ
อืม ครับ ครับ ใช่ อืม ครับ ครับ
ผู้กำกับเองก็พาผู้เดินสารคดีไปแล้วพื้นที่แต่พอเรามาตัดต่อเราเห็นแล้วว่ามันไม่พอ
อืม
ก็ต้องลงไปอีกอาเองกับทีมงานก็ต้องไปหาว่าแล้วงั้นพาไปที่ไหนบ้างก็พากันไปที่นครสวรรค์ด้วยนะคะ
ครับ อืมอืม
เป็นว่ามีชุมชนที่เขาเก็บต้นลานไว้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมีการเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ใบลานเองมีการใช้จานในการทำคัมภีร์ใบลานเนี่ยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่มีใครจานแล้วผู้กำกับไปอีกค่ะก็ไปได้ภาพที่วัดที่ทางโคราช
อืม อืม ครับ
อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเติมองค์ความรู้เหล่านี้การทำสารคดีมันอยู่ที่เนื้อหาไม่ง่ายค่ะแล้วก็เรียกว่าการเดินทางเนี่ยบางครั้งเราทำนายไว้ว่าเราจะไปแค่นี้แค่นี้
ใช่ไม่ง่ายไม่ง่าย ไม่ง่ายนะครับ อืม อืม
ไม่พอก็ต้องลงทุนไปลงไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ถามจริงๆ
ค่ะ
ทำงานกับกองทุนสื่อ ยากไหมแล้วเวลาตรวจรับแต่ละครั้งเนี่ย
ค่ะ
มีบทเรียนอะไรไหมที่อยากเล่า
ค่ะ
ท่าน
ได้
ผู้ชมให้ได้เป็นบทเรียนเผื่อไปประยุกต์ใช้ต่อ
ค่ะ อ๋อไม่ยากเรื่องเนื้อหานะคะทางกองทุนเองอะค่ะเรียกว่าที่ให้คำแนะนำมาเนี่ยเป็นคำแนะนำที่เรียกว่ากะทิดีกว่าค่ะแล้วเป็นการกะทิแล้วก็บอกเรามานิดเดียวเราก็เข้าใจอย่างเช่นครั้งแรกเนี่ยนะคะสารคดีตอนนี้จะชื่อว่าตอนพาคนดังเข้าป่าแต่ว่าทางกองทุนทางท่านกรรมการทั้งหลายก็มองว่าอันนี้มันไม่น่าจะถูกไม่น่าจะดี
อืม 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 เดี๋ยวคนจะสนใจคนดัง
ใช่ค่ะแล้วทางกรรมการก็ให้คำแนะนำเรากลับมาว่าให้ชื่อคำว่าสารคดีมรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่
อืม อืม ครับ
อันนี้เลยค่ะ
อืม
อันนี้เลยก็คือกลายเป็นว่าทำให้เราอ่ะมี ความโฟกัสของเนื้อหา
อืมอืม
สามารถที่จะสื่อสารในเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องมรดกโลกจริงๆอย่างที่ท่านว่าไม่ต้องเบี่ยงไปเรื่องของผู้คนดัง
ครับ ทราบว่าใน 10 ตอน
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
มันมีตอนหนึ่งที่ชื่อว่าชะนีปลูกป่า
อ๋อค่ะ
ที่ลองฉายหนังตัวอย่างนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
<laughs> อันที่จริงเรื่องนี้นะคะการที่เราจะรู้จักชะนีการที่ชะนีเขาจะอยู่รอดได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ
อืม
ก็โชคดีของประเทศไทยค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการศึกษาเรื่องของการอยู่อาศัยของชะนีนะคะมีอาจารย์วาเรนบล็อกแมนเนี่ยค่ะ
อืมครับ
ศึกษาอยู่ที่เนี่ย40 กว่าปีค่ะ
อืม
ไปเห็นว่าชะนีเขาอยู่กันเหมือนเป็นหมู่บ้านนะคะ
อืม
บ้านใครบ้านใครนะคะเป็นชุมชนชะนีค่ะคุณปู่คุณลูกคุณหลานดูแลกันเป็นครอบครัวจริงๆเนี่ยนะคะเขาก็ปลูกป่าค่ะเขากินเสร็จแล้วเขาก็ขายเขาก็ไปที่ไหนแล้วก็
ชุมชนชะนีเลย อืม ครับ ครับ อืม
เนี่ยค่ะแล้วมันก็คือว่าตัวชะนีพวกนี้จะกินอาหารที่มีขนาดใหญ่ขึ้น
ครับ อืม
เพราะนั้นผลไม้ในป่าที่มีขนาดใหญ่เนี่ยคือชะนีเนี่ยค่ะจะช่วยบริโภคแล้วก็จะช่วยขยายพันธุ์ให้ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
น่าสนใจมากนะครับโครงการสารคดีมรดกโลกผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่นะครับซึ่งวันนี้พี่อานะครับได้มาเล่าให้เราฟังแค่เป็นหนังตัวอย่างเท่านั้นนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่อามากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับช่วงหน้านะครับมีเกร็ดความรู้ที่จะมาเติมเต็มให้เรารับชมสารคดีมรดกโลกผืนป่าดงพญาเย็นได้อย่าง เต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงเกร็ดความรู้ครับ ท่านผู้ชมได้รับชมตัวอย่างของสารคดีธรรมชาติผืนป่ามรดกโลกดงพญาเย็นป่าเขาใหญ่ไปแล้วนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมอย่างมีอรรถรสมากขึ้นนะครับช่วงนี้เราไปชมรายละเอียดของผืนป่ามรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่กันครับ
ป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ตั้งอยู่บริเวณทิวเขาพนมดงรักนะคะ มีพื้นที่รวมทั้งสิ้น 6,155 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมีขนาดพอๆกับการเอาประเทศสิงคโปร์มาต่อกันถึง 8 ครั้ง โดยครอบคลุมพื้นที่ถึง 6 จังหวัด ได้แก่นครราชสีมา สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว และบุรีรัมย์ค่ะ แต่เดิมผืนป่าตะวันออกอันกว้างใหญ่แห่งนี้นะคะ ถูกเรียกว่าป่าดงพญาไฟ ด้วยความที่เป็นป่าดงดิบที่ทึบหนา มีสัตว์ป่ามากมาย ทั้งเสือ กระทิง และช้าง อีกทั้งยังชุกชุมไปด้วยไข้มาลาเรีย ไม่มีถนนตัดผ่านดังเช่นในปัจจุบัน ทำให้การเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น ยากลำบากมากค่ะ หลายคนต้องเสียชีวิตระหว่างเดินทาง เพราะไข้ป่าหรือสัตว์ป่า ทำให้ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาในผืนป่าแห่งนี้ คำว่าป่าดงพญาเย็นได้ถูกกล่าวขึ้นเป็นครั้งแรกในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเคยพระราชดำริไว้ว่าไม่ควรเรียกดงพญาไฟ เพราะทำให้คนรู้สึกครั่นคร้าม จึงทรงกราบทูลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอให้เปลี่ยนชื่อจากดงพญาไฟ เป็นดงพญาเย็น แต่หลายๆคนก็ยังคงเรียกว่าป่าดงพญาไฟอยู่ดังเดิมค่ะ แต่หลังจากที่มีการสร้างทางรถไฟและถนนมิตรภาพจากภาคกลางไปสู่ภาคอีสาน ดงพญาไฟก็ถูกผ่าออกทันทีค่ะ ผู้คนอพยพเข้าไปตั้งถิ่นฐานทำมาหากินมากขึ้น นับตั้งแต่นั้นมา ป่าที่เคยดุร้าย ดงพญาไฟ ก็กลายเป็นป่าที่ต้องอยู่อย่างเงียบๆ ป่าดงพญาเย็น นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ในผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ประกอบด้วยพื้นที่คุ้มครองหรือพื้นที่อนุรักษ์สภาพธรรมชาติจำนวน 5 แห่งนะคะ ได้แก่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติทับลาน อุทยานแห่งชาติปางสีดา อุทยานแห่งชาติตาพระยา และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ โดยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี 2548 พื้นป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่นะคะมีบทบาทสำคัญต่อการอนุรักษ์ความหลากหลาย ป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่จึงเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของชนิดพันธุ์พืชและสัตว์ป่าเป็นจำนวนมาก โดยทั้งประเทศไทยนะคะพบชนิดพันธุ์พืชทั้งหมด 15,000 ชนิด โดยพบอยู่ในพื้นที่ป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ไม่น้อยกว่า 2,500 ชนิด หรือคิดเป็น1 ใน 6 ของชนิดพันธุ์ที่ปรากฏอยู่ในประเทศไทย ส่วนสัตว์ป่ามีมากถึง 805 ชนิดนะคะ ส่วนใหญ่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม 112 ชนิด นก 392 ชนิด และยังมีสัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก รวมกันอีก 205 ชนิด ซึ่งในจำนวนสัตว์ป่าที่พบทั้งหมดนี้นะคะ หลายชนิดมีความสำคัญในระดับโลก ด้วยความที่ผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ เป็นแหล่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของประเทศไทย จึงมีโอกาสพบเห็นชนิดพันธุ์สัตว์ป่าที่สำคัญ หรือหายาก หรือใกล้ที่จะสูญพันธุ์ เช่นเสือโคร่ง ช้างป่า กระทิง วัวแดง ชะนีมือขาว ชะนีมงกุฎ นกกก นกแก๊ก รวมถึงจระเข้น้ำจืด ซึ่งคนทั่วไปเชื่อกันนะคะว่าได้สูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยแล้ว แต่ว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้เรายังมีโอกาสพบได้ที่ป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ค่ะ เรียกได้ว่าสมศักดิ์ศรีของการเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ ที่ยูเนสโกยอมรับจริงๆค่ะ
ช่วงสุดท้ายของรายการเล่าสื่อกันฟังนะครับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆที่จะมาฝากกับท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเล่าสื่อกันฟังแล้วอยากเป็นผู้ขอรับการสนับสนุนทุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์วันนี้โอกาสดีนะครับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กำลังเปิดรับข้อเสนอโครงการนะครับประจำปี 2564 นะครับซึ่งเราเปิดมาแล้วตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมไปจนถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับ 2564 นะครับ 19 กุมภาพันธ์นั้นจะปิดระบบในเวลา 16:30 น.นะครับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ www.thaimediafund.or.th หรือว่าโทรสอบถามนะครับรายละเอียดของโครงการที่ 02 273 0116-9 ขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับสำหรับรายละเอียดของโครงการที่จะเปิดรับทุน ปีนี้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์มีวงเงิน ที่จะจัดสรรทุนอยู่ 300 ล้านบาทนะครับแบ่งเป็นทุน 3 ประเภท ประเภทที่ 1 โครงการประเภทเปิดรับทั่วไปวงเงิน 90 ล้านบาท มีอยู่ 4 ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นว่าด้วยเด็กและเยาวชนนะครับ 30 ล้านบาท ประเด็นที่2นะครับการ ส่งเสริมการผลิตสื่อเพื่อผู้สูงอายุนะครับ 20 ล้านบาท และก็กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มผู้ด้อยโอกาสคนพิการ 20 ล้านบาท และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มประชาชนทั่วไปนะครับ 20 ล้านบาท ให้ย้ำนะครับว่าทุนประเภทที่ 1 ประเภทเปิดรับทั่วไปนี้ยึดถือกลุ่มเป้าหมายเป็นหลักนะครับ โดยที่ผู้ยื่นขอทุนนั้นไม่จำเป็นว่าถ้ายื่นโครงการเด็กแล้วจะต้องเป็นเด็กนะครับ ยื่นโครงการผู้สูงอายุไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สูงอายุนะครับ คุณสมบัติเป็นไปตามที่ประกาศนะครับ ทุนประเภทที่2นะครับประเภทเชิงยุทธศาสตร์นะครับมีวงเงินอยู่ 180 ล้านบาท แบ่งขนาดโครงการออกเป็น 3 ประเภทหรือ 3 ขนาดด้วยกันนะครับ โครงการขนาดใหญ่นะครับ1โครงการการสร้างภาพยนตร์เพื่อส่งเสริมความรักชาตินะครับ โครงการนี้เป็นโครงการซึ่งกำหนดไว้เพียงหัวข้อเท่านั้น ส่วนเนื้อหาสาระ mood and tone ของหนังรักชาติเป็นอย่างไร กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ต้องการให้มือดีทั้งหลายนะครับได้นำเสนอผลงานที่จะเข้ามาขอรับการสนับสนุนทุนนะครับ ทุกอย่างเราต้องการเห็นหนังที่ทุกคนสามารถรับรู้ได้มีส่วนร่วมได้และก็ยอมรับได้นะครับนำไปสู่ความรู้สึกร่วมกันของคนในสังคม โครงการขนาดกลางนะครับขนาดตั้งแต่ 5 ล้านถึง 20 ล้านบาทนะครับแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ รายละเอียดก็มีอยู่ตามที่ขึ้นหน้าจอแล้วนะครับแล้วก็โครงการขนาดเล็กไม่เกิน 50 ล้านบาท จะเสนอ 10,000 ก็ได้นะครับ 50,000 ก็ได้ 500,000 ก็ได้นะครับก็มีอยู่ 5 ประเด็นด้วยกัน นะครับส่วนโครงการประเภทสุดท้าย โครงการประเภทความร่วมมือหรือ Collaborative Grant ซึ่งกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ต้องการที่จะจัดสรรให้กับภาคีเครือข่ายซึ่งทำงานร่วมกับกองทุนมาโดยตลอดนะครับอันนี้ก็มีวงเงินอยู่ 30 ล้านบาทนะครับอย่าลืมนะครับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เปิดรับข้อเสนอของผู้สนใจที่จะขอรับทุนปีงบประมาณ 2564 ไปจนถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์เวลา 16:30 น.ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการเล่าสื่อกันฟังซึ่งท่านผู้ชมสามารถติดตามได้ทางช่องสาระดีช่อง 99 PSI และในแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับรวมถึง Facebook ของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และทาง YouTube ด้วยนะครับวันนี้ผมธนกรศรีสุขใสต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ติดตามชมรายการเวลาหมดครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ